สวัสดีครับโยผมเจ้าบอมนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการตั้งค่านะครับสำหรับเพื่อนๆหรือว่ามือใหม่ที่กำลังอยากจะมาเล่นนะครับ FC 26 Manager Career Mode หรือว่า Player Mode นะครับก็การตั้งค่าต่างๆ ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะครับตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าเกมเลยนะครับทุกคนก็หวังว่าจะทำให้ทุกคนเล่นเกมสนุกมากยิ่งขึ้นนะครับผมจะมาเริ่มตั้งแต่ยังไม่ได้เข้าโหมด Manager Career เลยนะครับทุกคนก็สิ่งแรกเลยก็คืออัปเดตฐานข้อมูลนะครับให้เป็นปัจจุบันนะครับโดยไปที่ฟันเฟืองครับหรือว่าเลื่อนอนาล็อกซ้าย1ทีไปที่ฟันเฟืองข้างบนตรงนี้เห็นไหมครับก็กดเข้าไป1ครั้ง แล้วก็มาที่ edit team ตรงนี้ครับทุกคนเข้าไปที่ edit team นะเพื่อที่จะดาวน์โหลดนะครับแล้วก็ดาวน์โหลดอัปเดตนะครับเราก็จะได้ข้อมูลพื้นฐานมาแล้วนะครับทุกข้อมูลตรงนี้ก็จะเป็นข้อมูลชุดปัจจุบันนะครับที่เกมอัปเดตล่าสุดนะครับก็กด yes ไปแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่งนะครับก็จะเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนสิ่งแรกเลยก่อนที่เราจะเข้าเกมนะครับเราต้องมาทำตรงนี้ก่อนนะเพื่อให้ข้อมูลมาเป็นปัจจุบันมากที่สุด ต่อมานะครับทุกคนเราก็เข้าไปที่โหมด Manager Career นะครับก็จะมี 2 โหมดให้เลือกเล่นนะครับระหว่างโหมด Live แล้วก็โหมด Original นะครับวันนี้เราก็จะมาโฟกัสที่โหมด Original ก่อนเลยครับทุกคนก็สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นเป็นครั้งแรกคนที่สนใจอยู่นะครับก็ลองเล่นโหมดนี้ได้ ผมก็จะเข้ามาเริ่มเล่นตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะครับพาทุกคนมาตั้งค่ากันตั้งแต่กดเข้าเกมนะคนวันนี้ผมก็จะมาคุมทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสักหนึ่งทีมแล้วกันขอเลือกเป็น นี่แล้วกันครับไบรตันแอนด์โฮฟนะครับก็จะมีข้อมูลต่างๆมาให้เราขึ้นเลยตรงนี้ครับก็จะมี 2 อย่างครับก็คือ 1 ครับ create new manager ครับคือว่า manager ที่เราสร้างขึ้นมาเองหน้าตาขึ้นมาเองนะครับ manager ที่เราอยากจะสร้างนะครับหรือว่า 2 ครับ play as real manager ครับนั่นก็คือ manager ที่มีอยู่แล้ว ก็วันนี้ผมก็จะเลือกเป็นมีอยู่แล้วละกันนะครับทุกคนตามนี้ผมก็ขอใช้เป็น คนนี้แล้วกันนะครับก็จะได้ไปคุมไบรตันเหมือนเดิมนะครับมาที่ส่วนแรกเลยครับทุกคนในการตั้งค่า quick setting นะครับหรือว่าการตั้งค่าแบบไวๆนะทุกคนใครที่แบบขี้เกียจอ่ะจริงๆก็ตั้งค่าในนี้หน้าเดียวจบนะครับก็มาดูที่หัวข้อแรกเลยครับนั่นก็คือ Gameplay Type นะครับก็ในภาคนี้จะมี 2 โหมดหลักๆเลยนะครับก็จะเป็น Authentic ครับนั่นก็คือสมจริง gameplay ช้าๆนะครับเน้นเล่นแบบเสพความสมจริงนะประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับ Competitive หรือว่าสำหรับสาย Ultimate Team จะรู้อยู่แล้วแล้วเป็นความรวดเร็วของเกมเกมไวนะครับส่วนใหญ่ก็จะไปเล่นในโหมดออนไลน์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ชื่นชอบเกมไวก็เลือก Competitive ได้นะครับแต่ว่าสาย Career Mode อย่างผมต้อง Authentic อยู่แล้วครับเพื่อความสมจริงด้วยมาในส่วนหัวข้อที่2ครับนั่นก็คือ Difficulty Level นะครับนั่นก็คือความยากของบอทนั่นเองนะครับก็ปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับ Legendary World Class ยากที่สุดก็เป็น Ultimate นะครับมาในส่วนนี้ครับทุกคน Deeper Simulation นะครับนั่นก็คือโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในภาคนี้ทุกคนทำให้เรารู้ข้อมูลของลีกอื่นๆมากขึ้นนะครับเช่นการติดตามข้อมูลทั้งของผู้จัดการทีมนักเตะแล้วก็จากลีกที่เราเลือกนะครับข้อมูลของลีกนั้นๆเช่นดาวซัลโวแอสซิสต์ clean sheet หรือว่าข้อมูลต่างๆนะครับจากเดิมนะครับเราดูได้แค่ลีกที่เราเล่นนะครับไอ้พวกดาวซัลโวแอสซิสต์นู่นนั่นต่างๆนะครับแต่ตอนนี้ก็เพิ่มเข้ามาทำให้เรามีข้อมูล Data เล่นให้มันสนุกมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับทุกคน มาในส่วนของ Manager Market นะครับนั่นคือตลาดซื้อขายผู้จัดการทีมนะครับก็เปิดไว้นะครับก็จะมีภาคนี้นะครับจะมีการโยกย้ายผู้จัดการทีมบ่อยมากขึ้นนะครับถ้าใครผลงานไม่ดีทีมไหนทำผลงานไม่ดีครับก็จะมีการปลดโค้ชแล้วก็จะมีโค้ชใหม่เข้ามาแทนที่นะครับเพราะฉะนั้นเปิดไว้เพื่อความสนุกอีกอย่างหนึ่งครับที่เพิ่มเข้ามานะครับทุกคนมาในส่วนของ Financial Takeover นะครับนั่นก็คือจำนวนเงินที่เราจะเพิ่มเข้ามาตอนที่เราทำทีมนะครับกรณีนี้ผมเลือกเป็นไบรตันใช่ไหมครับก็ถ้าเราเพิ่มมาก็เป็น 10 ล้านจากเดิมนะครับก็อยากเพิ่มเท่าไหร่อะ200 ล้าน 500 ล้านนะครับเพื่อการซื้อขายนะครับแต่ตอนนี้ผมก็ขอไม่เพิ่มแล้วกันนะครับปิดก็คือเป็น disable นะปิดไว้เราจะได้จำนวนที่บอร์ดบริหารให้ตั้งแต่ตอนต้นนะครับสำหรับใครที่อยากเพิ่มเท่าไหร่ก็เพิ่มได้นะครับต่อมาครับคือ board expectation นะนั่นก็คือระดับความยากของบอร์ดบริหารนะครับว่าการจะโดนไล่ออกหรือว่าความง่ายความยากที่บอร์ดให้มาจะยากแค่ไหนก็มาดูที่ตรงนี้ครับ strict ครับก็คือเข้มงวดส่วนใหญ่ครับคนนิยมเล่นระดับนี้กันนะเพราะว่ามัน balance ที่สุดแล้วนะครับหรือว่าถ้าใครไม่ชอบมาเลือก hard ก็คือโหมดที่เข้มงวดมากๆเลยครับเอาจริงๆแบบโคตรเข้มงวดอะแบบแค่ไม่ทำอะไรนิดหน่อยหรือว่าไม่พอใจใน objective หรือว่าสิ่งที่เสนอมาให้บอร์ดเสนอมาให้นะครับก็มีสิทธิ์โดนไล่ออกแบบมากๆอ่ะประมาณนี้อันนี้คือยากที่สุดนะทุกคนต่อมานะครับคือ no sacking นะครับนั่นก็คือไม่หวั่นโดนไล่ออกนั่นเองนะทุกคนเล่นไปเถอะต่อให้ฟอร์มไม่ดีตกชั้นตกรอบนู่นนี่นั่นไม่ได้ด้วยอะไรอย่างนั้นก็ไม่หวั่นโดนไล่ออกนะครับทุกคนประมาณนี้นะสำหรับใครที่ถามอยู่ว่าพี่ถ้าทำยังไงไม่ให้โดนไล่ออกนะครับก็มาตั้งตรงนี้ก็ได้นะครับและสุดท้ายนะก็คือ lenient นะทุกคนก็คือไม่ค่อยเข้มงวดมากเท่าไหร่เล่นง่ายนะครับแต่ผมแนะนำเลย strict ครับผมว่า balance สุดแล้วนะครับก็ความเข้มงวดก็เยอะก็เยอะอยู่แต่ว่ามันสนุกครับมัน balance นะครับประมาณนี้ต่อมาก็คือ scouting speed star player นะครับก็คือความเร็วในการหาข้อมูลนะครับหรือว่า scout นักเตะระดับซูเปอร์สตาร์นะครับถ้าเป็นนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์จะให้หาข้อมูลต่างๆ มาเช่น ค่าเหนื่อย ค่าตัว stat ความเร็วนู่นนั่นนะครับจะให้หามาไวได้ขนาดไหนนะครับสำหรับ scout ของเรานะครับถ้าเป็น normal ก็หามาไวแบบปกตินะครับหรือว่า slow คือช้ามากนะครับคือแบบหลายเดือนนะกว่าจะได้ข้อมูลนักเตะคนหนึ่งมานะครับประมาณนี้ส่วน instant นะครับนั่นก็คือรู้ผลเลยนะครับทุกคนไม่ต้องใช้ scout ใดๆทั้งสิ้นนะครับก็กดเข้าไปที่นักเตะคนนั้นแล้วก็จะรู้ผลทุกอย่างเลยนะครับรู้ข้อมูลต่างๆนะครับและสุดท้ายคือแบบ fast นะครับก็คือหาข้อมูลมาแบบรวดเร็วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับทุกคน scouting speed general player นะครับก็คือผู้เล่นธรรมดาครับต่างจากซูเปอร์สตาร์นะครับก็จะมีแบบ 2 อย่างก็คือซูเปอร์สตาร์แล้วก็ผู้เล่นธรรมดานะครับความไวของข้อมูลที่จะได้รับเหมือนกันนะทุกคนก็แล้วแต่ความชอบเลยครับถ้าใครชอบแบบปกติก็ตั้งแบบ normal ไว้ก็ได้นะครับส่วนอันนี้ครับคือโหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับคือ unexpected event นะครับหรือว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดครับเช่น นักเตะคิดถึงบ้านนะครับอยากลาพักร้อนในนัดสำคัญนัดชิงอะไรแบบต่างๆนับที่แบบประมาณว่านักเตะคนนี้มึงเล่นมาทั้งซีซั่นเลยนับสุดท้ายพอถึงนัดชิงแล้วอยากลาพักร้อน อันนี้ก็เกิดขึ้นได้นับหรือว่าแขวนสตั๊ดกระทันหันนับอายุยังน้อยอยู่เลยแต่ว่าแขวนสตั๊ดนะครับอาหารเป็นพิษหรือว่าแบบ feel ประมาณว่าไปแข่ง UCL ไปแข่งบอลยุโรปหรือว่าไปแข่งต่างที่นะครับก็โดนก่อกวนที่โรงแรมเช่นแบบโดนจุดพลุทำให้แบบอ่อนล้า พักผ่อนน้อยก็ทำให้แบบสุดท้ายแล้วก็ไม่พร้อมลงเล่นนะครับแล้วก็อีกมากมายทุกคนทำให้ตัวผู้จัดการทีมเองครับมีผลต่อการตอบข้อมูลหรือว่าให้กำลังใจนักเตะต่างๆนานาครับเราต้องเลือกให้ถูกหรือว่าหากเราเลือกผิดหรือว่าไม่โอเคกับนักเตะเมื่อไหร่ครับก็จะอาจจะเกิดส่งผลระยะยาวตามมาก็ได้นะครับประมาณนี้ครับในหน้า Quick Setting ครับต่อไปก็ไปที่หน้า Match ครับทุกคนมาในส่วนของหัวข้อแรกนะครับคือ Half Length ครับหรือว่าครึ่งหนึ่งเวลาเราแข่งเต็มเกมนะครับเราจะแข่งกี่นาทีครับเช่นในตอนนี้มันบอกว่า 6 นาทีแสดงว่าเกมเต็มนะครับ full match ก็คือ 12 นาทีครับก็ตั้งไว้ประมาณสัก 4 หรือ 5 นาทีก็กำลังดีนะครับประมาณนี้ส่วน difficulty level ก็ที่เคยบอกไปครับอันนี้คือความยากของบอทนะครับส่วน Youth Play Quality ครับนั่นก็คือส่งผลเกี่ยวข้องมาจากการแข่งขันนะครับของทัวร์นาเมนต์ทีมเยาวชนนะครับเราจะใช้ศักยภาพของนักเตะได้ระดับไหนนะครับถ้าแบบนี้คือ full potential นะครับคือเล่นด้วยศักยภาพสูงสุดนะครับส่วน current overall นะครับก็คือเล่นด้วย stat ปัจจุบันครับเช่นความเร็วนักเตะคนนี้มันยังเด็กอยู่ไงมันก็จะอาจจะ 30 เราก็จะเล่นด้วยความเร็วแค่ตรงนั้นนะครับทุกคนแต่ถ้าเราปรับ full potential ครับเราจะรู้เลยว่าในอนาคตนักเตะคนนี้จะดีขนาดไหนครับก็จะเล่นเต็ม stat ที่นักเตะคนนั้นจะพัฒนาได้ในอนาคตนับทำให้เราแบบมีโอกาส test เด็กมากยิ่งขึ้นนับส่วน Quick Sim ก็เปิดไว้นะครับเป็นการสรุปแมตช์แบบไวๆครับหรือว่าการข้ามนั่นเองนะทุกคน Sim Match ก็เหมือนกับ Quick Sim ครับทุกคนประมาณนี้ Tactical View คือหัวข้อที่แบบหลายคนถามมาเยอะว่าพี่ดูบอทเล่นกันยังไงครับอันนี้เลยครับคือมุมมองของโค้ชครับหรือว่าปล่อยบอทแข่งกัน สามารถปรับได้เหมือนโหมดปกติเลยครับเพียงแค่ว่าเราไม่ได้บังคับเองนะครับส่วน Play Highlight นะนั่นก็คือการที่เราดูไฮไลท์นะครับหลังจบเกมนะครับทุกคน Attacking Highlight อันนี้ก็จะเป็น ในช็อตบุกต่างๆนะครับเช่นพอถึงช็อตบุกแล้วเราจะได้เข้าไปเล่นในช็อตนั้นนะครับประมาณนี้ส่วน match restart นะครับทุกคนนั่นก็คือหากว่าเราเล่นจบเกมนี้แล้วเรายังไม่พอใจหรือว่าเราอยากเล่นใหม่ก็สามารถกดเล่นได้นะครับแต่ถ้าเราปิดไว้เราจะไม่สามารถ restart match ได้นะครับทุกคนในส่วนของหน้าแมตช์ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปที่ Game Type Setting นะครับก็มาตรงหัวข้อแรกเลยครับอันนี้ก็เคยบอกไปแล้วนะนั่นก็คือลักษณะของความไวของเกมที่เราจะเล่นนะครับ Authentic ก็แบบโหมดช้าสมจริงนะครับส่วน Competitive นั่นก็คือโหมดรวดเร็วนะครับเกมไวส่งบอลไวนะครับถ้าสาย Career Mode ก็ต้องแนะนำเป็น Authentic นะครับทุกคนมาในส่วนเรื่องของสภาพอากาศบ้างนะครับทุกคน Wind Effect นั่นก็คือเรื่องของลมครับที่จะเกิดขึ้นในสนามนะครับถ้าเราปรับแบบ เราปรับแบบ low นับคือลมไม่แรงนะครับ medium คือแบบลมปานกลางนะครับส่วน high ก็คือแบบลมแรงมากส่วน dynamic นะครับนั่นก็คือเกิดขึ้นหลากหลายอย่างครับเช่นลมเบาลมแรงเกิดแบบมั่วไปหมดนะครับแต่ว่ามันก็สมจริงไงหรือว่าปิดไปเลยก็ได้นะครับแนะนำให้ลองเปิดเล่นดูครับแต่ว่าแรงลมก็มีผลต่อการส่งบอลหรือการยิงนะครับถ้าลมแรงมากก็อาจจะทำให้เรากะระยะการยิงหรือการส่งได้ยากมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้ส่วน Weather Effect นะครับนั่นคือการเปิดเอฟเฟกสภาพอากาศนะครับว่าจะมีหิมะตกไหมฝนตกลมแรงนะครับก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับ Wind Effect เลยนะครับก็คือสภาพอากาศต่างๆครับเช่นหิมะก็จะส่งผลต่อการเล่นของ gameplay เหมือนกันครับถ้ามีหิมะตกก็ บางจังหวะเราจะหยุดหรือว่าเราจะแบบ control นักเตะหยุดแล้วแต่ว่ามันลื่นไงfeel นั้นก็มีหลากหลายอย่างที่จะเกิดขึ้นนะครับทุกอย่างก็ถ้าเราเปิดไว้จะส่งผลต่อเกม ส่วนด้านล่างนี้นะครับทุกคนก็จะเป็นการตั้งค่าของในโหมด gameplay type นะครับถ้าเราตั้งเป็นแบบ custom นะครับทุกอย่างเราจะสามารถปรับได้นะครับในส่วนของการปรับตั้งค่าตรงนี้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแยกย่อยอีกทีหนึ่งนะครับทุกคนก็เอาง่ายๆว่าส่วนตรงนี้คือการตั้งค่า AI ของฝั่งเราและฝั่งตรงข้ามครับเช่นตรงนี้ Speed Use ก็คือ User ก็คือฝั่งของเรานะครับแต่ถ้าเป็น CPU คือฝั่งบอทฝั่งตรงข้ามนะครับก็ถ้า speed ก็ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า speed ก็จะประมาณ 35%นะครับจากการวิ่งเต็ม 100%นะครับก็อยากให้วิ่งกี่เปอร์เซ็นต์ของนักเตะครับถ้าเรามันยิ่งน้อยมันก็ยิ่งสมจริงครับเพราะว่ามันจะไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้นนะครับอันนี้ก็ในโหมดของ Authentic นะที่ผมปรับไว้นะครับแต่ถ้าใครอยากปรับก็มาลองปรับดูได้นะครับแต่ผมแนะนำให้ลองตั้งค่าไปตามเกมก่อนนะผมว่าถ้าใครแบบรวดเร็วอ่ะจริงแบบเล่นใหม่เงี้ยรวดเร็วก็แบบไปตั้งค่าแบบ authentic ก็ได้นะครับเกมลองเล่นดูนะมันอาจจะสนุกมากยิ่งขึ้นก็ได้ถ้าใครแบบไม่โอเคก็ตั้งเป็นแบบ custom ก็ได้นะครับแล้วลองมาเลื่อนปรับดูนะครับแต่ว่าตรงนี้ผมจะอธิบายแยกอีกทีหนึ่งใน EP หน้านะครับมาในส่วนของ CPU Slider ครับก็คือการปรับตั้งค่าการรับรู้ของบอทหรือว่า AI นะครับทุกคนมันก็จะมีหลายโหมดนะครับมี Dynamic มี Custom มี Tactical นะครับก็ Tactical กับCustom นะครับจะเท่ากันดูสังเกตนะครับมันคือ 50 หมดเลยนะครับในค่าต่างๆนะครับประมาณนี้แต่ถ้า Dynamic ต่างกับ Custom แล้วก็ Tactical ยังไงก็คือ AI จะรับรู้นะครับเช่นการแก้เกมหรือว่าการทำทีมของ AI ครับจะโหดมากยิ่งขึ้นแบบโหดมากๆผมจะบอกให้ทุกคนนะครับเช่นสมมติเพราะว่าผมคุมไบรตันใช่ไหมแล้วเกมแรกอ่ะผมดันแบบชนะ เบรนท์ฟอร์ดก็ได้ผมอาจจะชนะเบรนท์ฟอร์ดได้นะครับนัดต่อไปที่เราเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับนัดเหย้าหรือเยือนที่เจอกันเลก2นะครับจะทำให้บอทของเบรนท์ฟอร์ดโหดมากๆครับโหดแบบโหดมากๆอ่ะมันแบบบางทีมันก็เกินไปใช่ไหมล่ะเรานึกดูว่าเราเจอแบบกี่ทีมแล้วเกมแรกเราชนะได้เกมต่อไปเรายากกว่าเราชนะเกมแรกได้แล้วผมแนะนำแบบตั้งค่าแบบ tactical หรือว่า custom 50อะไรอย่างงี้ก็โอเคกว่าแต่ถ้าใครแบบอยากเพิ่มความสนุกหรือว่า challenge ให้ตัวเองก็มาลองปรับ dynamic เล่นดูได้นะครับต่อไปครับทุกคนไปดูที่ training ครับก็หัวข้อแรกก็คือ training plan นะครับเราจะเปิดใช้แผนการฝึกซ้อมและพัฒนานักเตะหรือเปล่านะครับก็ผมแนะนำให้เปิดนะครับก็มี 2 อย่างนะครับก็คือเปิดใช้แบบปกตินะครับแล้วก็ fix rest นะครับก็คือการตั้งค่า fix ไว้ว่าถ้าไม่มีซ้อมหรือแข่งครับมันจะพักผ่อนเราก็ไม่ต้องเซตอะไรมันเยอะและในส่วนของ away full ก็คือว่าความฟิตแล้วก็ความแข็งแกร่งนะครับจะเต็มตลอดเวลาเราไม่ต้องไปฝึกซ้อมอะไรทั้งนั้นครับแต่ว่ามันก็จะไม่ค่อยสมจริงไงทุกคนได้ป่ะล่ะแบบว่าแข่งนัดนี้นัดหน้าแบบแข่งกลางสัปดาห์แล้วก็มีแข่งยูฟ่ามีแข่งบอลยุโรปอีกแบบอาทิตย์หนึ่งแข่ง3เกมนักเตะมันจะไม่เหนื่อยเลยนักเตะสำรองมันก็ไม่ได้ rotation ถูกไหมครับถ้าเราเปิดแบบ away full นะแต่ถ้าใครชื่นชอบก็ลองเล่นดูได้นะครับก็ส่วนตัวผมก็เปิด on แล้วกันนะครับแนะนำต่อมาคือ training plan recovery rate นะครับก็คือการฟื้นฟูร่างกายนะครับค่า default นะครับก็คือจะฟื้นฟูแบบปกตินะครับ light มันจะฟื้นฟูแบบช้ามากๆครับแบบช้าเลยนะครับเช่นแบบแข่งอาทิตย์นี้นะครับเรามีเวลาพัก1สัปดาห์เต็มๆนะครับแต่นักเตะที่เพิ่งแข่งจบไปครับ1อาทิตย์เราฟื้นฟูได้กลับมาไม่เต็มอันนี้มันก็แบบช้ามากประมาณนี้นะทุกคน ส่วนในฝั่งของ realistic นะครับก็คือฟื้นฟูตามความเป็นจริงนะผมแนะนำให้เปิดแบบตามความเป็นจริงก็ได้นักเตะคนไหนที่แบบลงบ่อยมันก็จะฟื้นฟูช้านักเตะสำรองที่แบบไม่ค่อยได้ลงหรือว่าลงเป็น rotation เนี้ยมันก็จะแบบฟื้นฟูเร็วอะไรเงี้ยก็แนะนำให้เป็น realistic นะครับมาในส่วนของ training plan availability นะครับทุกคนก็คือการเปิด manual auto ครับก็คือในเกมครับเราจะเซตค่าเฉพาะคนได้หรือว่าปล่อยให้ระบบเซต auto ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครแบบขี้เกียจก็ตั้ง only auto ไว้นะครับมันสามารถแบบมันจะตั้งให้เราแบบ auto เลยนะครับทุกคนหรือว่า only manual ก็คือไม่สามารถ auto ได้เราจะต้องไปตั้งแบบรายบุคคลเอาเองนะครับก็ส่วนตัวก็คือตั้งแบบ manual บวก auto ไว้ดีกว่านะครับต่อมา playing training drill นะครับก็คือถ้าเราเปิดนะครับเราจะมีการฝึกซ้อมก่อนแข่งนับสังเกตที่ใครที่เล่นโหมด Career Mode ครับจะมีก่อนแข่ง 1 วันอ่ะมันจะมีให้เราฝึกซ้อมเหมือน Player Mode นะครับมาในส่วนของ Development Rate Senior นะครับก็คือการพัฒนาของนักเตะ stat แล้วก็ OVR นะครับจะเพิ่มช้าหรือว่าไวอยู่ที่ตรงนี้เลยนะครับทุกคนถ้าเราตั้งแบบ normal ก็คือพัฒนาแบบปกตินะครับไม่ไวเกินไปส่วน fast ก็แน่นอนครับพัฒนาไวมากนะครับสำหรับนักเตะแบบ senior หรือว่านักเตะตัวหลักของเรานะครับส่วน slow ก็แน่นอนครับพัฒนาช้ามากนะครับก็สำหรับใครที่ชอบแบบ stat แบบไม่เวอร์เกินไป หรือว่าพลังแบบไม่ให้มันเวอร์มากก็ตั้งแบบ normal ก็ได้มันจะพัฒนาแบบปกตินะครับส่วน development rate youth ก็คืออันนี้ก็เหมือนกับข้างบนเลยครับเหมือนกับ senior เลยแต่อันนี้เป็นการพัฒนาของนักเตะเยาวชนนะครับหรือว่านักเตะดาวรุ่งนะครับต่อมาไปที่ squad ครับทุกคนก็จะมี player injury ครับนั่นก็คืออาการบาดเจ็บครับเราสามารถแบบเซตให้นักเตะในทีม หรือว่าใครคนไหนที่แบบมีอาการบาดเจ็บกี่เดือนมีอาการบาดเจ็บอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเซตให้ได้ก่อนที่เราจะเริ่มเกมแล้วแต่ว่าเอาจริงก็ไม่ต้องก็ได้นะครับไม่ต้องแบบให้มันยากขนาดนั้นนะเออส่วน Match Suspension นะนั่นก็คือการแบนนักเตะไม่ให้เล่นในกี่ฤดูกาลที่เราจะแบนนะครับ เช่น ผมจะแบนมิโตมะไม่ให้เล่นในอีก 3 ซีซั่นอะไรประมาณนี้นะทุกคนแต่ก็ไม่ต้องเหมือนกันนะตรงนี้ ส่วน release player นั่นก็คือการลบนักเตะครับ ลบนักเตะออกจากทีมไปเลย หรือว่าออกจากเซฟนี้ไปเลยนะทุกคนก็อันนี้หน้านี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรใดๆนะทุกคนเอาจริงๆ ถ้าใครแบบไม่ได้อยากแบบเพิ่มภาระให้ตัวเองนะครับอาจจะแบบมีการแบบเพิ่ม mission ตัวเองเช่นแบบให้นักเตะตัวหลัก the แบกของทีมนั้นๆบาดเจ็บสัก 3-4 เดือน อันนี้ก็ลองดูได้นะครับที่หัวข้อ player injury เลยนะครับมาถึงหัวข้อ transfer นะครับทุกคนอันนี้ก็คือการที่ว่าเราจะให้ตลาดนักเตะเป็นแบบไหนนะครับ ถ้าเราเป็น active ไว้ก็คือเปิดให้มีการซื้อขายแบบปกตินะครับ แต่ถ้าเรา disable นั่นก็คือปิดไม่ให้มีการซื้อขายนะครับ ส่วน disable first window ก็คือในตลาดแรกที่เราจะเข้าเกมไปเล่นนะครับ เราจะไม่สามารถซื้อขายได้นะครับ แล้วก็ transfer only นะครับ นั่นก็คือเราจะสามารถให้นักเตะย้ายทีมด้วยการซื้อขายได้อย่างเดียวนะครับ ทุกคนไม่สามารถแบบยืมได้หรือว่าเซ็นนักเตะฟรีได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ loan only ก็คือการที่นักเตะจะย้ายมาด้วยกรณีเดียวนั่นคือการยืมตัวนะครับไม่สามารถซื้อขายได้ ส่วน transfer embargo นะครับนั่นก็คือการแบนตลาดนะครับเราอยากแบนกี่ตลาดอะกี่ซีซั่นเราก็กดไปตรงนี้นะครับเอาจริงส่วนตัวก็เอาแบบง่ายๆเลยคือ active ปกติเลยนะครับมาในส่วนฝั่งของ negotiation real slim นะครับก็คือการพูดคุยเจรจาการซื้อขายนะครับจะให้ง่ายยากหรือว่าปกติก็ตั้งตรงนี้ได้เลยครับก็ default ก็คือปกตินะครับ ส่วน light นั่นก็คือง่ายนะครับ ส่วน realistic นะครับก็คือความสมจริงนะครับ ทุกคนก็ตั้ง default ก็ได้นะในหัวข้อนี้ ส่วน transfer approve นั่นก็คือการตัดสินใจของนักเตะที่จะมาเล่นให้กับเรานะครับทุกคนถ้าเราเปิดแบบ loose ไว้นั่นก็คือการเจรจาของนักเตะที่มันปกตินะครับแต่ถ้าเราเปิด strict นะครับก็ประมาณว่าหากเราเป็นทีมเล็กนะครับ เราจะไปยื่นซื้อนักเตะดังๆสักตัวหนึ่ง แต่ถ้ามีทีมใหญ่ๆเช่นมาดริดมาปาดหน้า ระหว่างไบรตันกับมาดริดถ้าทุกคนเป็นทุกคนทุกคนจะเลือกไปทีมไหน แน่นอนครับก็จะไปมาดริดใช่ไหมครับถึงแม้ว่าเราจะยื่นข้อเสนอให้สูงกว่าก็ตามนะครับประมาณนี้ก็ถ้าอยากแบบเล่นแบบเอาง่ายก็ loose ก็ได้แต่ถ้าใครอยากให้เล่นยากๆก็แบบเป็น strict ก็ได้นะครับทุกคน มาในส่วนฝั่งของ Scouting นะครับก็คือเปิด scout หรือว่าเปิดให้มีแมวมองไปหาข้อมูลของนักเตะต่างๆ ได้นะครับก็เปิดไว้ทุกคน Search Player ก็เปิดไว้นะครับเป็นการค้นหานักเตะค้นหาชื่อนะครับค้นหาทีมทุกอย่างอันนี้เปิดไว้ถ้าเราปิดเราจะไม่สามารถ search หาข้อมูลของนักเตะได้เลยนะครับส่วน Scouting Speed Star Player นะครับก็บอกไว้แล้วตรงหน้า Quick Setting นะครับทุกคนก็คือความรวดเร็วของแมวมองนะครับจะให้หามาแบบไวหรือว่าปกติช้าหรือว่าแบบรู้ผลเลยไม่ต้องหานะครับประมาณนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับเป็นส่วนฝั่งของนักเตะธรรมดานะครับไม่ใช่ซูเปอร์สตาร์นะเออทุกคนผมลืมบอกไปนะครับในหน้านี้ครับ Transfer and Scouting นะครับเราไม่สามารถเข้าไปปรับปรุงหรือว่าแก้ไขการตั้งค่าได้หากเรากด save เข้าไปแล้วครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Training ครับหน้านี้นะครับทุกคนก็ใครอยากตั้งค่าอะไรก็ตั้งค่าไว้นะครับก็เราจะไม่สามารถแก้ไขได้ครับต้องตั้งให้ละเอียดดีๆนะทุกคน ส่วนหัวข้อสุดท้ายนะครับ General Setting นับหรือการตั้งค่าปกติครับ อันนี้ก็เคยบอกไว้แล้ว Board Expectation นับก็คือความยากของบอร์ดบริหารนะครับ International Job Offer ก็คือระหว่างที่เราคุมทีมอยู่ทีมสโมสรอยู่ใช่ไหมก็จะมีการยื่น offer หรือว่ายื่นข้อเสนอทีมชาติมาให้เราเข้าไปคุมในระหว่างนั้นนะครับก็เปิดไว้ก็ได้ ถ้าใครแบบอยากเข้าไปคุมทีมชาติบ้าง ก็แบบเราจะยื่นรับข้อเสนอมาแล้วเราก็ไปคุมพอคุมเสร็จแล้วกลับมาคุมสโมสรต่อแล้วหากปิดไว้ก็จะมีการยื่นข้อเสนอมานะครับ Manager Market นะครับคือการเปิดตลาดของผู้จัดการทีมนะครับหรือว่าโค้ชนะมีการย้ายทีมของโค้ชมากยิ่งขึ้นนะครับ Manager Market Realism นะครับก็คือความยากความง่ายของการย้ายทีมของผู้จัดการทีม นับค่า default ก็คือความยากระดับปกตินะครับแต่ถ้าเป็น tough ก็คือยากแล้วก็ relax ก็คือแบบง่ายๆครับชิวๆ relax อะไรประมาณนี้นะครับส่วน Deeper Simulation ก็คือโหมด Data ข้อมูลนั่นเองครับเราสามารถเลือกมากที่สุดถึง 5 ลีกเลยครับเราสามารถดูข้อมูลของลีกที่เราเลือกไว้ได้เลยนะครับต่างจากภาคที่แล้วที่ว่ามันไม่มีให้เราดูนะครับเราจะดูเราต้องดูเองอะมันยากภาคนี้ปรับมาให้ง่ายแล้วนะครับ Financial Takeover นั่นก็คือเงินที่เราจะ add on เข้าไปเพิ่มมากกว่าเดิมนะครับที่บอร์ดบริหารให้ไว้ตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะครับ Currency นะครับนั่นก็คือหน่วยเงินนะที่เราจะใช้ในเกมนะครับก็มีดอลลาร์นับยูโรของฝั่งยุโรปครับพวกสเปนอิตาลีโปรตุเกสฝรั่งเศส ส่วนสเตอร์ลิงหรือว่าปอนด์ก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้ที่ลีกอังกฤษนะครับทุกคนเล่นลีกอะไรก็มาปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ Youth Academy เปิดระบบทีมเยาวชน อันนี้เปิดไว้ดีนะครับ Unexpected Event ก็คือเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่บอกไว้ข้างต้นนะครับก็เปิดไว้นะครับส่วนอันนี้ครับความถี่นะครับ Unexpected Event Frequency ครับก็คือจะมีเหตุการณ์ที่แบบไม่คาดคิดเซอร์ไพรส์เราบ่อยแค่ไหนครับถ้าเป็น low ก็คือแบบไม่บ่อยมาก Medium ก็ปานกลางครับส่วน High ก็คือแบบมาแบบอย่างบ่อยเลยนับส่วนหัวข้อสุดท้ายแล้วก็คือ point deduction นับหรือว่าเราเข้าไปเริ่มในซีซั่นแรกนับเราจะโดนหักแต้มกี่แต้มแล้วเราก็ตั้งได้หัก 3 แต้ม 5 แต้ม 10 แต้ม ก็คือเข้าไปแล้วก็จะแบบติดลบไปเลยนะครับสำหรับแต้มในตารางการแข่งขันนะสำหรับการตั้งค่าก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็หวังว่าเพื่อนๆจะถูกใจนะครับทุกคนใครที่สงสัยหรือว่าอยากจะถามอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาตอบให้แล้วกันนะครับทุกคนก็ใน EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนต่อไปก็จะเป็นการเล่นในเกมแล้วว่ามีอะไรบ้างที่เราควรจะรู้ไว้นะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กด Subscribe ผมฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับ see you โบโบ